ทยากรนะคะ ท่านผู้บริหารนะคะแล้วก็เพื่อนครูที่รักทุกคนค่ะขอแนะนำตัวเองนะคะดิฉันนางยุภาดุลยาภรณ์นะคะคุณครูโรงเรียนบ้านห้วยน้ำดำอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลค่ะ ก็ขอออกตัวนิดนึงเนื่องจากว่าเพิ่งมาครั้งแรกนะคะก็ ขอเรียนรู้ไปพร้อมๆกับท่านนะคะแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนานะคะ แล้วก็ดำเนินการวิจัยไปนะคะเพื่อพัฒนานักเรียนของเรานะคะ นะคะสำหรับกลุ่มที่4นะคะ บทบาทของครูในการใช้หลักปรัชญานะคะเศรษฐกิจพอเพียงนะคะในกลุ่มที่4นี้นะคะเป็นผลงานของคุณครูยุทธนาแคยีวานะคะคุณครูโรงเรียนบ้านบ่อหินนะคะท่านได้จัดกิจกรรมนะคะวิจัยก็คือชั้นป .4 นะคะ ก็ขอเสนอแล้วกันนะคะกิจกรรมของท่านที่จัดมานะคะมี2กิจกรรมนะคะกิจกรรมแรกก็คือเรียนรู้ใกล้ตัวนะคะในหัวข้อของการพอประมาณนะคะก็ในกลุ่มก็ได้สรุปกันนะคะว่า ความรู้จะพอเพียงหรือเพียงพอนะคะจนสรุปได้ว่านะคะของเราใช้คำว่าความรู้แบบพอเพียงคราวนี้ความรู้นั่นคืออะไรนะคะความรู้นั่นก็คือเป็นความรู้เกี่ยวกับกระบวนการวิจัยนะคะคุณครูต้องรู้และเข้าใจนะคะกระบวนการเพื่อจะให้ได้มาซึ่ง การเรียนรู้แบบใกล้ตัวที่เรา กระบวนการแรกนั่นเองนะคะต่อไปในเรื่องของเหตุผลนะคะในเรื่องของเหตุผลนะคะเมื่อเราสรุปกันแล้วว่าเหตุผลนี้คือการกระทำของใครหรือผลคือใครนะคะเราก็คุยกันเมื่อกี้ก็สรุปกันว่าก็คือผลที่ได้มาจากครูนะคะเมื่อได้ผลมาจากครูก็คือครูก็เป็นการ ฝึกกระบวนการคิดนะคะให้นักเรียนคิดเป็นนักเรียนคิดได้และส่งเสริมกระตุ้นนะคะเพื่อจะให้เกิดการคิดนะคะกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะ คิดวิเคราะห์นะคะเพื่อให้ได้คำตอบนั้นมานะคะต่อไปในส่วนของภูมิคุ้มกันนะคะในส่วนของกลุ่มที่4นั้นนะคะได้พูดว่าภูมิคุ้มกันก็คือการวางกติกานะคะมีข้อตกลงนะคะแล้วก็วางแผนเพื่อให้ ไปสู่เป้าหมายนะคะในส่วนของกติกานะคะกฎหรือข้อตกลงนั้นนะคะก็ท่านได้ทราบแล้วว่ากระบวนการวิจัยนั้นถ้าเราทำแล้วนะคะอยู่ในส่วนของกฎหรือกติกานะคะมารยาทข้อตกลงนะคะกระบวนการของเราก็จะผ่านไปด้วยดีนะคะ เราวางแผนใดๆนะคะวางแผนดีเราก็จะไปสู่เป้าหมายที่ดีนะคะในส่วนของความรู้นั้นนะคะกระบวนการวิจัยนะคะความรู้เกี่ยวกับท้องถิ่นเนื่องจากว่าคุณครูยุทธนาเนี่ยนะคะก็ได้อิงนะคะในส่วนของงานวิจัยนี้ว่าเกี่ยวกับภาษาถิ่นภาษากลางนะคะเนื่องจากคนภาคใต้นะคะคนภาคใต้ของเราเนี่ยเวลาพูดนะคะโดยเฉพาะเด็กนักเรียนนะคะก็ตอนนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในเมืองหรือโรงเรียน อำเภอนอกๆนะคะก็จะเราจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภาษาถิ่นนะคะเพราะฉะนั้นความรู้ตรงนี้นะคะนอกจากครูนะคะบางทีอาจจะมาจากอีสานนะคะใต้หรือภาคใดก็แล้วแต่หรือว่าคนภาคใต้เองก็บางครั้งภาษาถิ่นก็ไม่รู้นะคะในส่วนของความรู้นี่ก็คือจะได้เข้ามาอยู่ในส่วนนี้ด้วยนะคะในส่วนของคุณธรรมนะคะก็ในช่วงแรกๆนะคะของการพัฒนาเนื่องจากว่าชั้นนี้ก็ยังอยู่ในช่วง ประถมนะคะก็คุณครูยังขาดไม่ได้ในเรื่องของความอดทนนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการกระทำการวิจัยอยู่ในการ ความเมตตาปราณีนะคะเพราะฉะนั้นในหัวข้อของเรื่องเรียนรู้เรื่องใกล้ตัวนะคะก็ มีในส่วนนี้นะคะต่อไปในหัวข้อที่2นะคะลำดับที่2คือการวิเคราะห์จำแนกและก็เลือกเรื่องนะคะ ในหัวข้อของการพอประมาณค่ะเรามองไปหลายจุดนะคะก็ในจุดหนึ่งก็มีผู้เสนอเข้ามาว่าในส่วนของงบประมาณนะคะในส่วนของงบประมาณก็คือมีส่วนเกี่ยวข้องไปถึงผู้บริหารนะคะหรือว่างบปัจจัยอื่นๆที่เราได้มานะคะได้มาจากไหนอย่างไรนะคะการสนับสนุนจากผู้บริหารนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บริหาร การผลักดันหรือว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะคะรวมไปถึงนะคะจำนวนสมาชิกในกลุ่มนะคะว่าที่มีการ กระบวนการกลุ่มนี้หมายถึงสมาชิกในกลุ่มของเด็กนักเรียนนะคะต่อไปค่ะของเรื่องของเหตุผลนะคะก็คือต้องการฝึกการตัดสินใจค่ะตัดสินใจอย่างมีเหตุผลนะคะเราพูดว่าให้นักเรียนเนี่ย ได้แสดงออกนะคะแต่แสดงออกอย่างไรเมื่อกี้ตัดสินใจว่าอย่างไรนะคะถ้ามีเหตุผลที่ดีก็คือเรื่องนักเรียนบางห้องนะคะ20คน40คนนะคะเราก็พิจารณาได้ว่าเรื่องใดที่มีเหตุผลที่สุดครูและนักเรียนช่วยกันนะคะต่อไปนะคะก็คือการฝึกการนำเสนอค่ะครูเป็นบทบาทที่ดีนะคะเป็นแบบอย่างนะคะแล้วก็เป็นวิถีทางนะคะที่ว่านักเรียนของเราจะกล้าแสดงออกหรือไม่เพราะฉะนั้นครูนะคะก็ เป็นการฝึกการนำเสนอเช่นกันนะคะการสรุปงานนะคะส่วนภูมิคุ้มกันนั่นก็คือข้อตกลงเงื่อนไขและการวางแผนงานนะคะขอรวบรัดนิดนึงนะคะส่วนความรู้นั้นก็คือคุณครูต้องมีเทคนิคหลายอย่างนะคะเทคนิคการแบ่งกลุ่มเทคนิคการวิเคราะห์เทคนิคการจำแนกนะคะ ประเภทนะคะเทคนิคการเลือกเรื่องแล้วก็เทคนิคการเชื่อมโยงบูรณาการนะคะแล้วก็ความรู้ภาษาถิ่นนะคะส่วนคุณธรรมก็คือความเมตตายุติธรรมแล้วก็การช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็เรื่องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะก็ขอกลุ่มที่4ก็ขอแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ